กล้านอกใจเพื่อนฉัน ฉันจะหักขาแก คอยดู
เฮ้ย
ไหนไอ้ผู้หญิงหน้าหน้าคนนั้นอยู่ไหน
ผู้หญิงอะไร
อ๋อ นี่จะไม่ยอมรับใช่ปะ ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเช็คกล้องวงจรปิดดูดูซิว่าไอ้ผู้ชายเฮงซวยอย่างนายจะแก้ตัวยังไง เงียบไหมพูดมาดิ
อีแอร์หยุดก่อน
อีเดม มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูเลย วันนี้กูจะแก้แค้นแทนเพื่อนกูอีเบลให้ได้เลยกูไม่อยากให้มันโง่แบบนี้หรอก
กูไม่ได้ห่วงมึงกูห่วงกูห้องเนี้ยไม่ใช่ห้องนู้น
อีดีม
เออ
เข้าใจผิด ขอโทษนะ
ไปวะ ไป
เดี๋ยว ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยเขาใช้วิธีนี้ดึงดูดผู้ชายเหรอ ถ้าชอบฉันจริงๆเนี่ย บอกฉันตรงๆก็ได้นะ
นี่ ใครชอบนาย หลงตัวเองปะ ไปอีดีมกลับ
ไปลูก
อีดีม
ผู้จัดการแอร์ครับ บอสรออยู่ที่ห้องแล้วนะครับ แล้วบอสบอกว่าให้ทำให้เหมือนเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แล้วก็สอนงานเขาให้ดีด้วยครับ
อืมแล้วแหละ เฮ้ยนาย
เธอ
เดี๋ยวนะ นี่บอกนะว่า นายคือลูกชายของบอสใหญ่อะ
ส่วนเธอ เป็นคนที่แม่ฉันส่งมาสอนงานใช่หรอ แล้วนี่โต๊ะทำงานเธอเหรอ
อืม
ที่แท้ก็ชอบดูอะไรแบบนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะ วันนั้นน่ะถึงบุกมาที่ห้องฉัน หุ่นฉันเนี่ยดีกว่าพวกนายแบบนี้
เหรอ ไหน
เฮ้ย
วันแพ็กแบบนี้เนี่ยไม่น่าอวดเลยเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย บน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 ล่างสอง
นี่
เฮ้ยตามมาดิ
นาย นายส่งงานอะไรมาให้ฉันเนี่ยมีแต่แฟ้มเปล่าเนี่ย
เลิกบ่นได้แล้วจะแพ้แล้วเนี่ย เออ
ออกมานี่ดิ
นี่คุณ นี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
อืม ทีเนี้ยจะตั้งใจทำงานได้ยัง
เฮ้ย เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ฝีมือแค่เนี้ยยังมีหน้ามาเล่นเกมอีกเนาะ กระจอก
เฮ้ยนี่คุณเดี๋ยวก่อนสิ
ขึ้นรถ เดี๋ยววันนี้นายไปพบลูกค้ากับฉันหน่อย
รถแบบนี้เนี่ยผมไม่นั่งหรอก ผมชอบนั่งมอเตอร์ไซค์ ลมมันโกกเย็นดี แบบคันนี้
แน่ใจนะ
ทำไม กลัวเหรอหรือว่าขี่ไม่เป็น
ขึ้นมาดิ ถึงละ
โอ้ย รู้ไหมเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โคตรห้าวเลย
รู้อะไรไหม สมัยพี่ขี่มอไซค์เป็นเนี่ย นายยังนั่งเล่นโคลนอยู่เลยเนาะ
นี่ผมไม่เด็กแล้วนะผมอายุยี่สิบเจ็ดแล้ว เฮ้ย อืม ไม่กลับบ้านอีกเหรอ บ้างานจริงๆเลยนะเนี่ย
แล้วไม่ดีหรือไงคุณ ที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อหาเงินให้บ้านคุณเลยนะ
คุณ คุณเนี่ยต้องพักผ่อนบ้างนะอย่าหักโหมงานมากเกินไปเข้าใจไหม คือผม เอาขนมมาฝาก
อ๋อ ขอบคุณนะ
แล้ว พรุ่งนี้ว่างไหม ไปกินข้าวกันปะ
เออเดี๋ยวฉันขอดูงานของคุณก่อนละกัน ถ้ามันออกมาดีแล้วเนี่ย จะเก็บไว้พิจารณา
งั้นถือว่ารับปากแล้วนะ พรุ่งนี้ไปไหนไหมเดี๋ยวผมไปรับ
สวัสดีค่ะบอส
แอร์ ไอ้เจ้าลูกชายตัวดีของฉันมันไม่ยอมมานัดเดท เธอช่วยหาวิธีพามันมาหน่อย
อ๋อ ทราบแล้วค่ะบอส สวัสดีค่ะ
นี่คุณ พาผมมาที่นี่ทำไมเนี่ย หรือว่า มีอะไรเซอร์ไพรส์
คือฉัน
ก๊อฟ
นั่นไงมีเซอร์ไพรส์จริงๆด้วย
นี่แกมัวทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ ฉันอุตส่าห์นัดผู้หญิงดีๆไว้ให้ นี่แกคิดจะเบี้ยวอีกแล้วใช่ไหม
ฉันขอโทษจริงๆนะ คือฉันจำเป็นจะต้องฟังคำสั่งของบอสเขาอะ
นี่คุณ ผมถามจริงๆเหอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่มีใจกับผมบ้างเหรอ
แอร์ นี่มันหมายความว่ายังไง
แม่ครับ ผมไม่อยากไปนัดเดทกับผู้หญิงที่แม่นัดให้หรอกนะ เพราะว่าผมเนี่ยมีคนที่ผมชอบอยู่แล้ว นั่นก็คือแอร์
เฮ้ยก็แค่เนี้ย โอ้หาเมียเองก็เป็น ไม่เห็นต้องให้แม่คอยหาให้เลย
อ้าว นี่แม่ไม่โกรธเหรอ
จะโกรธทำไมล่ะ ลูกรักใครชอบใครอ่ะแม่ก็เคารพการตัดสินใจของลูกอยู่แล้ว ขอแค่ให้รักกันมากๆ แล้วก็มีลูกมีหลานให้แม่เยอะๆก็พอ
ได้เลยแม่ ผมจะมีลูกแล้วก็หลานเนี่ยเยอะๆเลย